เค วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด กูนั่งมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แล้วนั่งรอดู boty แม่งแต่สี่ทุ่ม Battle of the Year สี่ทุ่มครึ่งวาน นั่งร้องแต่สองทุ่มการบ้านกูก็ไม่ทำ มานั่งรอรับเขาดาวเลย รอดู boty รอเชียร์ประเทศไทย หลายคนนอนไปแล้ว ตอนนี้ตีสี่สิบห้าอีก สิบห้า นาทีอาจจะได้ดู boty มันว่าอย่างนั้น แม่งบอก a few minutes มา สองชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่ดูเลย นั่ง refresh มาไม่ต่ำกว่าพันรอบ
Monster kill!
แม่งเอ้ยเล่น .A ก็แพ้ เจอ noob แม่งก็เอา กูไม่แหละเอา กู noob แม่งรอดู bboy จนจะเช้าแล้ว รอไม่ไหว เต้นเองแม่งเลย สาดกูเต้นเองก็ได้ไอ้สัตว์ ดึกป่านนี้แม่งใครจะมีแรงไอ้สัตว์กูไม่นอนเลย ไปเต้นรอมาเมื่อกี้ แม่งเหนื่อยมาก หาอะไรทำกันดีกว่าไปอ่านหนังสือ อ้าวเฮียกับหัว หรือไม่ก็บีบไก่เล่น โทรศัพท์คุยกับแฟน อ้าวเฮียไม่มีแฟน โทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนอ้าวแม่งด่าอีกไอ้ควาย นอนแม่งเลย ซอสไม่ออก ตีสี่สี่สิบห้ายังดูไม่ได้ นั่งกด เอฟ ห้า แม่ง เอฟ ห้า จะหายไปจากแผนที่คีย์บอร์ดกูละไอ้สัสเพื่อนแม่งเข้ามาแดกมาม่าชีวิตแม่งรันทดมากการรอดู boty แต่แม่งยังเสือกมีคนนั่งรอดูที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่านั่งรอดู boty แหละ คนคุยด้วยก็ไม่มี ไม่ใช่ว่าอยู่ดึกจนไม่มีคนคุยด้วย ปกติไม่มีคนคบไง แม่งเอ้ยนั่งกด refresh ทีก็ชักว่าวอีกตอนนี้มันดึกมากแล้ว เสียงดังมากไม่ได้ เดี๋ยวแม่งข้างห้องไล่ไล่กระทืบเกลียดหน้ากูมานานละ ตีห้าแปดนาที ผล boty รอบ battle ออกมาละเป็นเอ่อญี่ปุ่นเจอกับ ยู เอส เอ แล้วก็อีกคู่เป็นฝรั่งเศสเจอกับไต้หวัน วันพีซเราไม่ติดหนึ่งในสี่ครับ โอเค ตอนนี้หกโมงสิบนาทีแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ดู คงไม่ได้ดูละผิดหวังมากการรอคอย
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร
เจ็บปากแต่เป็นร้อนในอุตส่าห์มานั่งรอ เซ็งจริง